ประเทศไทยมีความสัมพันธ์กับประเทศฝรั่งเศสมาช้านาน นับตั้งแต่สมัยอยุธยา ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ทั้งฝ่ายไทยและฝรั่งเศสได้มีการส่งราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีต่อกันหลายครั้ง ส่งผลให้กิจการด้านการทูต การศาสนา การค้า ตลอดจนวิทยาการต่างๆ เจริญรุ่งเรืองอย่างมาก โดยเฉพาะในส่วนของการค้ากับไทยนั้น มีบันทึกจากบาทหลวงฝรั่งเศส ระบุว่า พ่อค้าฝรั่งชาติต่างๆ ที่มาค้าขายทางภูมิภาคตะวันออก เห็นพ้องกันว่า เมืองไทยอยู่ในทำเลที่เหมาะสม เป็นที่ชุมนุมตลาดสินค้าที่สำคัญยิ่ง สินค้าต่างๆ เช่น ไม้ หมาก ดีบุก ตะกั่ว งาช้าง ล้วนขายได้ดีมาก เรือสินค้าที่จะบรรทุกสินค้าเข้าออกไปมาได้โดยสะดวก ด้วยมีท่าเรือที่เป็นทำเลเหมาะสมและมั่นคงหลายแห่ง เช่น เมืองตะนาวศรี มะริด ภูเก็ต สงขลา นครศรีธรรมราช เพชรบุรี และบางกอก
ในพ.ศ. 2223 บริษัทอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศสที่เมืองสุดลัตประเทศอินเดีย ได้ส่งเจ้าหน้าที่ของบริษัทเดินทางมาเข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์เพื่อขอพระบรมราชานุญาตตั้งสถานีการค้าที่อยุธยาเป็นครั้งแรก โดยมีเมอร์ซิเออร์บูโรเดอลองเป็นหัวหน้าสถานีการค้า กิจการค้าระหว่างไทยและฝรั่งเศสดำเนินไปด้วยดี อันเนื่องมาจากได้รับพระราชทานสิทธิทางการค้า และการสนับสนุนจากออกญาโกษาธิบดี หรือโกษาเหล็ก พระคลังสินค้าของไทย ที่ดูแลรับผิดชอบด้านการค้าสำเภาหลวงให้แก่รัฐบาล อย่างไรก็ตาม ผู้ที่มีบทบาทต่อการค้าของประเทศไทยและฝรั่งเศสอย่างแท้จริงคือ คอนสแตนติน ฟาลคอน ชาวกรีกผู้เฉลียวฉลาด มีความสามารถรอบด้าน ทั้งในด้านภาษา การค้า และการต่างประเทศ ที่เริ่มต้นเข้ามาทำงานเป็นผู้ช่วยออกญาโกษาธิบดี ในกรมพระคลังสินค้า แล้วไต่เต้าจากข้าราชการตำแหน่งเล็กๆ จนได้เป็นข้าราชการผู้ใหญ่ อีกทั้งยังเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระนารายณ์ จนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น ออกญาวิไชเยนทร์ อัครมหาเสนาบดี คอนสแตนติน ฟาลคอน นับเป็นขุนนางต่างชาติที่มีอำนาจและทรงอิทธิพลมากที่สุดในราชสำนัก เมื่อท่านออกญาโกษาธิบดีเหล็กถึงแก่อสัญกรรม เมื่อพ.ศ. 2226 แม้ว่าสมเด็จพระนารายณ์จะโปรดเกล้าให้ออกญาพระเสด็จเจ้ากรมธรรมการขึ้นดำรงตำแหน่งแทน แต่ออกญาพระเสด็จเป็นผู้ไม่สันทัดในกิจการด้านต่างประเทศ ดังนั้นฟาลคอนจึงเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการในกิจการต่างประเทศ การค้า และภาษีศุลกากรทั้งหมด ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าฟาลคอนมีบทบาทอย่างสำคัญในการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสให้แน่นแฟ้น แต่ในเวลาต่อมาฝรั่งเศสได้แปลเปลี่ยนจุดประสงค์จากความมุ่งหมายทางศาสนาและการค้า อันเป็นวัตถุประสงค์ของคณะราชทูตชุดแรก ภายใต้การนำของเชอวาลีเยเดอโชมอง มาเป็นหวังผลทางการเมือง ดังนั้นเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จ พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 จึงโปรดเกล้าให้เดอลาลูแบร์เป็นผู้แทนพระองค์เดินทางมาเจริญทางพระราชไมตรีกับไทยเป็นครั้งที่สอง พร้อมกันนั้นได้อัญเชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขุนนางของฝรั่งเศส ไปพระราชทานแก่ฟาลคอนด้วย ดังนั้นเขาจึงมีบรรดาศักดิ์เป็นเชอวาลีเยเดอแซงมิเชล นอกจากนี้ยังได้พระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ กรอบทองฝังเพชร มีคำจารึกว่า จงซื่อตรงต่อเรา พระราชทานพระราชานุญาตให้ฟอลคอนเป็นสัญชาติฝรั่งเศส พระราชทานที่ดินให้แก่ครอบครัวของฟอลคอน ซึ่งที่ดินที่ได้พระราชทานมานี้มีค่าเช่าปีละ 3,000 ฟรัง และแจ้งพระราชประสงค์มาว่าจะส่งเลี้ยงดูบุตรชายของฟอลคอนไว้ในราชสำนักฝรั่งเศสด้วย ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆ ล้วนเปิดโอกาสให้ฟอลคอนได้เสริมสร้างอำนาจบารมี และเป็นช่องทางให้เขาแสวงหาประโยชน์ใส่ตนอย่างมากมาย ดังปรากฏหลักฐานในเอกสารเรื่อง กิจการค้าของออกญาวิไชเยนทร์คอนสแตนตินฟอลคอน ในฐานะผู้แทนการค้าของพระเจ้าแผ่นดินสยาม เล่ม 1 และ 2 กล่าวคือ ณ เมืองละโว วันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2230 ฟอลคอนได้ลงนามลับในสัญญาทางการค้าฉบับหนึ่ง กับอุปทูตเซเบเร ซึ่งอุปทูตเป็นกรรมการอำนวยการคนหนึ่ง ในบริษัทอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศสด้วย สาระสำคัญของสัญญานี้มีว่าฟอลคอนจะเข้าหุ้นกับบริษัทอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศส โดยมีเงื่อนไขว่าฟอลคอนจะได้เป็นกรรมการอำนวยการของบริษัทด้วยผู้หนึ่ง มีส่วนได้กำไรหรือขาดทุนกับบริษัท เช่นเดียวกับหุ้นส่วนคนอื่นๆ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2231 เป็นต้นไป และในสัญญาได้ระบุถึงหลักเกณฑ์ในการแบ่งผลกำไรไว้ว่า ฟอลคอนจะได้รับส่วนแบ่งกำไรจากบริษัท ตามส่วนเงินทุนที่ได้ลงทุนไปร้อยละ 10 ต่อปี เช่นเดียวกับหุ้นส่วนคนอื่นๆ ส่วนกำไรที่เหลือจากการแบ่งร้อยละ 10 ต่อปีแล้ว เหลืออยู่มากน้อยเท่าไหร่ ก็จะทบเป็นทุนของบริษัทต่อไป และผลกำไรร้อยละ 10 ของฟอลคอนนั้น บริษัทจะจ่ายให้แก่ผู้แทนของเขาในฝรั่งเศส เป็นประจำทุกปี ฟอลคอนอาศัยอำนาจหน้าที่ในกรมพระคลังสินค้า ดำเนินกิจการค้าร่วมกับบริษัทอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศสจนมั่งคั่ง นับตั้งแต่พ.ศ. 2231 ถึง 2233 โดยมอบหมายให้บาทหลวงตาชาร์ตเป็นผู้แทนและดูแลผลประโยชน์ต่างๆ ในฝรั่งเศส ต่อมาเดือนพฤษภาคม พ.ศ.
2231 ได้เกิดเหตุวุ่นวายในพระราชวังละโว ออกพระเพทราชาเข้ายึดอำนาจจากสมเด็จพระนารายณ์ ฟอลคอนสิ้นอำนาจ ถูกจับกุมตัวไปประหารชีวิตที่วัดซากใกล้ทะเลชุบศร และถูกริบทรัพย์สมบัติทั้งหมด ด้านมารีกีมา หรือมาดามฟอลคอนภรรยา และจอร์จฟอลคอนบุตรชาย ถูกจับกุมตัวไปคุมขังในคอกม้าแห่งหนึ่ง ชีวิตของสองแม่ลูกต้องพบกับความผันผวนในทันทีที่ฟอลคอนถูกประหารชีวิต ต่อมาจึงได้รับการปลดปล่อยจากคุก และได้รับอนุญาตให้ไปอาศัยอยู่ในค่ายของโปรตุเกส มีหน้าที่ทำของหวานประเภทเครื่องกวนส่งไปในวัง นางและบุตรชายคนเดียวที่เหลืออยู่ ต้องต่อสู้กับทุกข์ยากด้วยความอดทนอยู่หลายปี จากนั้นด้วยความช่วยเหลือของบรรดาบาทหลวงเยซูอิตฝรั่งเศส มาดามฟอลคอนจึงได้มีโอกาสถวายฎีการ้องทุกข์ต่อพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ขอรับพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อเลี้ยงชีพ จากนั้นปีพ.ศ. 2243 พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ได้มีพระบรมราชโองการให้ผู้อำนวยการบริษัทอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศส จ่ายเงินเลี้ยงชีพแก่นาง แต่กว่าที่บริษัทจะจ่ายเงินให้นาง ก็หลังจากที่ประกาศพระบรมราชโองการไปแล้ว 3-4 ปี การได้รับพระราชทานเงินเลี้ยงชีพทำให้ชีวิตของมาดามฟอลคอนและบุตรชายสุขสบายขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ยังขาดหลักประกันที่มั่นคง เนื่องจากขาดเงินทุนที่สะสมไว้ใช้ในคราวจำเป็น นางจึงคิดจะขอเงินค่าหุ้นของฟอลคอนที่มีอยู่ในบริษัทฝรั่งเศสกลับคืนมา จากนั้นในปีพ.ศ. 2249 นางได้เขียนจดหมายขอความช่วยเหลือในเรื่องนี้ จากบาทหลวงเดอลีออน ที่ประจำอยู่เมืองมาเก๊าประเทศจีน ในจดหมายฉบับนี้ นางได้พรรณนาถึงความทุกข์ยากที่ได้รับ นับตั้งแต่ฟอลคอนถึงแก่กรรม ชีวิตที่ตกต่ำไร้ซึ่งเกียรติยศ รวมถึงฐานะที่ยากจนข้นแค้น ด้วยคำแนะนำของบาทหลวง นางได้ยื่นคำร้องให้บริษัทอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศส คืนเงินค่าหุ้นของฟอลคอน แต่คำร้องขอของนางได้เงียบหายไป พร้อมกับบริษัทฝรั่งเศสก็ยกเลิกจ่ายเงินค่าเลี้ยงชีพให้แก่นาง ความทุกข์ของนางยิ่งทวีคูณขึ้น เมื่อจอร์จฟอลคอนได้เสียชีวิตลงเมื่ออายุ 25 ปี ตามหลักฐานที่ปรากฏระบุว่าจอร์จฟอลคอนมีภรรยาชื่อหลุยชาปาชนา ทั้งสองมีบุตรด้วยกันสองคน เมื่อจอร์จฟอลคอนถึงแก่กรรมลง ในเวลาต่อมา หลุยชาปาชนา ได้แต่งงานใหม่กับเมอร์ซีเออร์เดอกูลี เศรษฐีชาวไอร์แลนด์ หลังจากที่ต้องประสบความทุกข์ยากมาเป็นเวลานาน และต้องต่อสู้กับความลำบากมาด้วยความทรหดอดทน ชัยชนะก็เป็นของนักสู้ชีวิตอย่างมารีฟอลคอน นางได้มีโอกาสเข้ารับราชการเป็นวิเศทะประจำห้องเครื่องในโรงครัวหลวง ตอนที่มาดามฟอลคอนเข้ารับราชการนั้น อยู่ในรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ การที่นางได้เข้ารับราชการในตำแหน่งนี้ ก็เพราะว่ามีความเชี่ยวชาญในการทำอาหารทั้งคาวและหวานเป็นอย่างมาก คนทั่วไปรู้จักกันในนามของท้าวทองกีบม้า ผู้เป็นต้นตำรับสอนให้คนไทยทำของหวานจำพวกทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ทองพลุ ขนมถึง นอกจากจะมีหน้าที่ทำเครื่องเสวยแล้ว นางยังมีหน้าที่ดูแลเครื่องเงินเครื่องทองของหลวงอีกด้วย ปรากฏว่านางทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมิได้หาเศษหาเลยกินกำไรแต่อย่างไร ชีวิตของนางในช่วงนี้จึงมีความสุขสบายตามอัตภาพ ตอนกลางวันไปทำงานในพระราชวัง ตอนเย็นก็กลับมาอยู่กับหลานๆในบ้าน ซึ่งตั้งอยู่ในค่ายของพวกโปรตุเกส เมื่อมีเวลาว่างก็ไปพบปะเยี่ยมเยียนญาติมิตร หรือไปฟังธรรมที่โบสถ์
กระทั่งในปีพ.ศ. 2258 นางและบุตรสะใภ้หลุยชาปาชานา ได้ถวายฎีกาต่อพระเจ้าหลุยส์ที่ 15 เพื่อขอให้ทรงมีพระบรมราชโองการ ให้บริษัทอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศส คืนเงินค่าหุ้นของฟอลคอน พร้อมทั้งดอกเบี้ยให้แก่นาง โดยนางได้อ้างหลักฐานจากสัญญาการค้าที่ฟอลคอนลงนามไว้กับอุปทูตเชอเบเร เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2230 ปรากฏว่าคณะกรรมการบริษัทฝรั่งเศส ได้คัดค้านคำร้องขอของมาดามฟอลคอนอย่างเต็มที่ โดยอ้างเหตุผลว่ามาดามฟอลคอนนั้นได้เข้ารับราชการอยู่อย่างสุขสบายในราชสำนักไทย ส่วนหลุยชาปาชานา ก็ได้แต่งงานใหม่กับเศรษฐีชาวไอร์แลนด์ และที่สำคัญเหนืออื่นใดก็คือ ที่ผ่านมาเมอร์ซิเออร์ฟอลคอนได้จ่ายค่าหุ้นให้กับบริษัทมาเพียงครึ่งเดียว ด้วยเหตุนี้จึงไม่ควรจะทำตามคำร้องขอของนาง และในทางที่ถูกนั้น มาดามฟอลคอนควรจะต้องจ่ายเงินค่าหุ้นที่ค้างอยู่อีกครึ่งหนึ่งให้แก่บริษัท แม้ว่าคณะกรรมการอำนวยการของบริษัทจะได้คัดค้านและอ้างเหตุผลต่างๆ นานา แต่กระนั้นรัฐบาลฝรั่งเศสก็มิได้เห็นพ้องด้วย ในที่สุดจึงมีประกาศลงวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2260 ระบุให้มารีฟอลคอนได้รับเงินเลี้ยงชีพ และให้ทายาทของเมอร์ซิเออร์ฟอลคอนได้รับผลประโยชน์ในเวลาที่บริษัทแบ่งกำไรด้วย โดยได้รับส่วนแบ่งจากผลกำไรตามเงินทุนที่มีอยู่ในบริษัท ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในพระเจ้าหลุยส์ที่ 15 และความเอื้อเฟื้อของรัฐบาลฝรั่งเศส ช่วยให้มาดามฟอลคอนมีชีวิตที่สุขสบายในบั้นปลาย